สวัสดีค่ะ แม่ฟ่อนค่ะ
ครับพ่อสโตนครับ
พวกเราโตไปด้วยกัน Family Journey ก่อนอื่นเลย
บอกข่าวดีที่เรา
คลิปคอมเมนต์ได้แล้ว
ใช่ครับ รอมานาน สอง ปี โอ้โห วันนี้มันเปิดคอมเมนต์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ คือเมื่อก่อนเขามีการปิดคอมเมนต์ไปเพื่อสกรีนคอมเมนต์ที่ไม่ดีอะไรแบบนี้ฮะเขาก็ระวังเรื่องของสิทธิเด็ก
ใช
ก็เลยปิดคอม่ เมนต์ไปนะครับ อย่างเราเป็นช่องที่มีเด็กอยู่ในช่องเขาก็เลยปิดคอมเมนต์ไป แต่ว่าตอนนี้เขาแก้ปัญหานี้แล้ว แล้วก็เปิดคอมเมนต์อีกครั้ง แต่ว่าคอมเมนต์เดิมๆเนี่ยจะหายไปหมดเลยนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นตามคอมเมนต์กันได้แล้วนะคะ
อืม แต่ตอนนี้คอมเมนต์ได้ก็คุยได้เลยนะครับ มีอะไรอยากถามตอนนี้ถามเข้ามาในทุกๆคลิปได้เลย และรวมถึงคลิปก่อนๆด้วยที่เคยลงไปแล้วก็กลับไปคอมเมนต์ได้
<laughs> อยากให้พวกเราทำคลิปอะไร คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
ครับ
ในคลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงตารางเรียนของลูก อย่าเรียกว่าตารางเรียนเลย เรียกว่าตารางเล่นกับลูกดีกว่า ซึ่งเราสองคนอะคิดว่าเราควรจะทำ เพราะว่าพอช่วงลูกปิดเทอมหรือช่วงที่ลูกต้องเรียนออนไลน์เนี่ย เรารู้สึกว่าบางทีแบบมันเป็นการเลี้ยงลูกแบบผ่านไปวันๆ โดยที่เราไม่มั่นใจว่าในแต่ละวันลูกเราได้อะไรบ้าง ก็เลยรู้สึกว่างั้นทำตารางคร่าวๆที่ทำให้เราได้ keep up ลูกหรือสอนลูกตามตารางนี้กันค่ะ
อืมคือหลายคนน่ะต้องบอกว่าช่วงนี้กลายเป็นต้องทำ Home School กันไปแล้ว มันเป็น New Normal อะครับ ปกติเราสามารถจะให้ลูกไปเรียนใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้พอมันเป็นช่วงโควิดหลายคนต้องสอนลูกเองนะครับ ต้องกลายเป็นพ่อแม่จำเป็น หลายคนต้องให้ลูกเรียนออนไลน์บ้างอะไรบ้าง แต่ส่วนตัวครับรู้สึกว่าการให้ลูกเรียนออนไลน์ในวัยที่เขายังไม่ควรต้องเรียนอ่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นวัยอนุบาลวัยเด็กเนี้ยผมว่ามันไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพนะครับ
อืม
รู้สึกว่าเราต้องกลับมาพัฒนานะครับ กลับมาคิดว่าเราจะสอนลูกยังไงด้วยตัวเราเองอ่ะดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ก็เลยพยายามจะหาวิธีกันแล้วก็ไป research มา
มีหลายๆคนหลายๆคอนเซ็ปต์บอกมาว่าพ่อแม่คือครูที่ดีที่สุดของลูก แล้วก็เด็กปฐมวัยควรจะเรียนรู้ผ่านการเล่น เราก็เลยคิดว่ามาถ้าพ่อแม่ไม่ทำใครจะทำอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วจากประสบการณ์ที่สตองเรียนออนไลน์ที่โรงเรียนเนาะ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ คือไม่ใช่ว่าไม่ค่อยได้ผล คือเรารู้สึกว่ามันไม่อินเท่ากับเราจับต้องกันเอง สุดท้ายพ่อสโตนกับแม่ฟ่อนก็ต้องเอาสิ่งที่คุณครูให้ทำอ่ะมาทำกันเองอีกรอบกับลูกๆ กับลูกๆ
กับลูก
กับเอ้ยไม่ใช่กับลูกๆ กับลูกของเรา <laughs> ยังมีแค่คนเดียวค่ะ กับลูกของเราค่ะ พอมันมีจอมาคั่นน่ะ เด็กวัยนี้เขาไม่ได้แบบ concentrate ได้ขนาดนั้น ก็ต้องมาทำกันใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะ ในคลิปนี้พวกเราจะมาคุยถึงแนวทางในการทำตารางเรียนตารางเล่นของลูกของเรา ซึ่งก็มีสองแนวทางด้วยกัน
อืม
ฝั่งคุณแม่นะคะ ไป research มาแนวทาง Montessori ค่ะ
ส่วนฝั่งคุณพ่อนี่โดนบังคับให้ไป research มา คือแนวทางแบบ Waldorf นะครับนะครับ จริงๆอ่ะผมว่ามันมีหลายแนวทางแหละ แต่เราก็พยายามจะหาแนวทางที่มันเหมาะสมที่สุดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็โอเค เดี๋ยวนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้สองแนวทางนี้นะครับ มันต่างกันยังไงครับ
แรกเริ่มที่มาที่มาของ
ที่มา
Montessori เนี่ยมาจากอิตาลีค่ะชื่อว่าคุณมาเรีย
อืม
Montessori ค่ะ
ส่วนที่มาของคุณ Waldorf เอ้ยไม่ใช่คุณ Waldorf สิ รูปแบบ Waldorf เนี่ยลองทายดูมาจากไหนฮะนั่นนะครับ มาจากยุโรปครับ แล้วมาจากเยอรมันครับ จริงๆ Waldorf เนี่ยไม่ใช่ชื่อคนนะครับ แต่คนที่เป็นคนคิดค้นชื่อนะครับ เดี๋ยวคุณพ่ออ่านแป๊บนึงอ่ะ
ชื่ออะไร
รูดอล์ฟ สไตเนอร์ครับ เป็นคนเยอรมัน แล้วก็เขาเนี่ยได้คิดค้นหลักสูตรเนี้ยในการสอนเด็กที่โรงงานแห่งหนึ่ง คือเป็นลูกหลานของเด็กที่อยู่ในโรงงานนะครับ
อืม
และโรงงานนี้มีชื่อว่า Waldorf
อ๋อ
อ่ามันเลยเป็นที่มาของชื่อ Waldorf นั่นเอง เป็นจุดเริ่มต้นครับ
อ่า แต่ของคุณมาเรีย Montessori เนี่ยเขาคิดรูปแบบนี้ได้จากการเหมือนแบบเขาเป็นแพทย์เป็นนักวิทยาศาสตร์แบบตั้งแต่อดีตนะเนาะแล้วเขาก็เลยแบบเขาเป็นได้ทำการสอนเด็กที่เหมือนพิการทางสมองหรือว่าเด็กพิเศษหรืออะไรก็ไม่มั่นใจใน
อืม อืม
detail แต่คือแบบมันเกิดมาเป็นวิธีการสอนแบบ Montessori เพราะการที่เขาได้ไปช่วยสอนเด็กที่มีความผิดปกติค่ะมีที่มามีที่มา
ครับ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนของ Waldorf นะครับ ก็คุณพ่อบอกถึงจุดเริ่มต้นแล้วกันว่าความพิเศษของเขาเนี่ย คือมันเป็นการเรียนการสอนที่ด้วยความที่เขาสอนลูกหลานที่เป็นเด็กโรงงานเป็นแบบนี้ครับด้วยก็เขาจะพยายามให้ทุกๆคนเนี่ยได้เติบโตอย่างอิสระนะครับ แล้วก็คือจะเป็นเน้นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เป็นเน้นเรื่องของคุณธรรม เน้นเรื่องของการเรียนที่ไม่ต้องใช้กันไม่มีการทำการบ้าน
อืม
เน้นโตมากับสิ่งรอบข้างได้เลย เน้นธรรมชาติไม่ต้องแบบมีกฎมีเกณฑ์มากมาย
อ่า
แล้วก็คือไม่ว่าเด็กคนนั้นจะรวยหรือจะจนแค่ไหน ทุกคนจะได้จะได้รับการปฏิบัติเท่าเทียมกัน
เรียนเหมือนกัน
เป็นการศึกษาในรูปแบบเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง
อ่า
นะครับ อันนี้เป็น เป็นปรัชญาแนวคิดที่น่าสนใจของของ Waldorf นะครับ แล้วก็มันเหมาะกับอย่างที่บอกเด็กๆโรงงานนะพวกนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่จำเป็นที่ต้องมีสื่อการสอนที่มันแบบที่มันแบบดีอะไรมากไปเหนือคนอื่น เพราะสุดท้ายเพื่อน
เท่ากันหมด
อ่ามันเท่ากันหมดแล้วเพื่อนครูที่แท้จริงของเด็กๆอ่ะมันก็มาจากรอบตัวของเขานั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหืรืออะไรต่างๆนะครับเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของ
อ ม
Waldorf
คล้ายๆกับ Montessori นิดหน่อย
อืม
Montessori เนี่ยคือเราจะต้องรู้จักเด็กของเราหรือลูกของเรา อันนี้ถ้า Montessori นะคะ รู้จักเสร็จปุ๊บ คนดูคนจะสอนต้องสังเกต เป็นเหมือน observer และจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการเรียนรู้ ไม่เชิงว่าอันเรามาเรียนศิลปะ เรามาเรียนเลข เรามาเรียนวิทย์ ไม่ใช่แบบนั้น Montessori เขาเหมือนจะแบบเหมือนมีชั้นวางไว้ เอาวันนี้ลูกไปหยิบอะไรมาก่อน ก็เอาอันนั้นแหละมาเล่นกับลูกแล้วมาสอนต่อต่อยอด แต่ เขาจะมีคีย์หลักสามอย่างคือเราต้องรู้จักลูกของเราหรือรู้จักเด็กที่เราสอนและใช้การสังเกตเด็ก
อืม
observe เด็กว่าเขายังไงและเข้าช่วยเหลือในบางที และอย่างสุดท้ายคือเตรียมสภาพแวดล้อมให้พร้อมให้เหมาะกับการเรียนรู้ คล้ายๆกันฟ่อนก็มองว่ามันมันเหมือนกับแบบเรียนรู้จากทุกสิ่งรอบๆตัวได้เลย ไม่ใช่ว่าจะต้องมี item นี้เพื่อเรียนอันนี้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบบางทีมีสีลูกอยากใช้มือละเลง
อืม
เราก็เข้าไปช่วยเหลือว่าอ่าละเลงยังไงหรืออะไร เราก็จะเน้นประสาทสัมผัส
อืม
ค่ะ
ก็ยังฟังดูก็ยังเป็นเรื่องที่ดีทั้งคู่ที่เราฟังมาเรื่อยๆก็เหมือนกับสามารถดึงมาใช้ได้เรื่อยๆเลย
อ่าคล้ายๆกัน ใช
และอันนี้คุณพ่อขอแชร์เพิ่มแล้วกันในส่วนของ
่
Waldorf นะครับ ที่ที่พูดเรื่องความเหมือนเท่าเทียมอะไรนิดนึงอะนะฮะคือมันเหมือนกับว่ากิจกรรมอันนี้พูดถึงกิจกรรมละกิจกรรมของ Waldorf ที่เขาใช้ในการสอนเด็กอันนี้พูดถึงเด็กเล็กๆเนี่ยเขาไม่เน้นการแข่งขันครับ เพราะว่าบางทีการแข่งขันมันทำให้เกิดการเปรียบเทียบ
อืม
มันมีผู้แพ้มันมีผู้ชนะ Waldorf เนี่ยเราไม่เน้นการแข่งขันนะครับเกมบางทีมันเป็นเกมอะไรที่ เล่นแล้วส่งเสริมกันช่วยเหลือกันอะไรแบบนี้ครับเน้นความเห็นอกเห็นใจกันในเด็กๆแต่ละคนอะไรแบบนี้ครับช่วยเหลือกันอันนี้ดีนะรู้สึกว่าเออมันเอามาใช้ในการสมมุติว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรที่เราจะเล่นกันในครอบครัวเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกแล้วมีแนวคิดหนึ่งเอ้ยมันไม่จำเป็นต้องแข่งกันก็ได้
ไม่แข่ง อ่า
ไม่ต้องทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยพ่อเก่งกว่าแม่เก่งกว่าลูกเก่งกว่าแต่เราทุกคนช่วยเหลือกัน
อืม
เราเราช่วยเหลือกันได้แล้วก็เราทุกคนเนี่ยคือมีความสุขในการทำกิจกรรมนั้นไม่ต้องเปรียบเทียบกัน
อืม ก็คล้ายๆกันค่ะของ Montessori อ่ะ พอเมื่อกี้ที่พูดไปหน่อยๆว่าเกี่ยวกับประสาทสัมผัสหรือเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อืม
คือ เขา Montessori ไม่ได้มีการวัดเกณฑ์ ไม่ได้มีการเน้นว่าจะต้องเรียนอ่านเขียนได้อะไรเงี้ย แต่เน้นว่าให้เล่นเรียนรู้ผ่านการเล่นและใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กต่างๆ ให้ดีหยิบจับได้ถนัดอะไรเงี้ยซึ่งมันจะไปอยู่ใน
อืม
detail ต่างๆ ซึ่งแบบอันเนี้ยฟอนก็จะมีแบบแอบมีโพยเนาะว่าแบบมันควรจะมีอะไรได้บ้าง
คุณพ่อก็ ขอเสริมของ Waldorf อีกนิดนึงจากที่ได้ฟังพี่โอเมื่อกี้
อืม
คือถ้าเอาแนวคิด Waldorf มาครับ Waldorf เนี่ยเขาจะไม่เน้นการเรียนอะไรที่เป็น pattern อย่างชัดเจนซ้ำๆแบบอย่างเช่นเออวันนี้ต้องเลขวันนี้ต้องวิทย์วันนี้ต้องอะไรเหมือนการเรียนที่เราคุ้นเคยตอนเราเด็กแต่นะครับก็ไม่ใช่ว่าฟรีสไตล์ซะจนแบบโอ้โหแต่ละวันเนี่ยเล่นมั่วไปหมดคืองี้ครับ
อืม อืม
Waldorf เนี่ยในแต่ละวันเขาจะวางสิ่งที่เป็นพื้นฐานไว้ด้วยนะครับประมาณอันนี้จะพูดถึงการเรียนในโรงเรียนก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงในการปรับใช้เขาจะวางการเรียนของเขาเนี่ยวันหนึ่งต้องมีประมาณสองชั่วโมงจะมีสองชั่วโมงที่เป็นวิชาพื้นฐานเช่นประวัติศาสตร์
ค่ะ อื
เช่นเกี่ยวกับเลขนี่คือพื้นฐานแต่ลองสังเกตดูครับสองชั่วโมงต่อวันถ้าตีว่าเด็กวันหนึ่งเรียนตีว่าสมมติหกชั่วโมงแล้วกันนะครับถ้าสองชั่วโมงตอนเช้าเนี่ยเท่ากับว่าประมาณไม่ถึง
ม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันของของการเรียนทั้งหมดหมายความว่าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะปล่อยเด็กๆเรียนอะไรที่มันการเรียนรู้ธรรมชาติอะไรต่างๆแล้วแต่บริบทของเด็กคนนั้นเป็นธรรมชาติ
อืม
เป็นเกมเป็นอะไรที่แบบหรือบางทีจะเป็นเพลงเป็นดนตรีคือเน้นประสาทสัมผัสเหมือนกัน
อ่า
เน้นเน้นความรู้สึกเน้นความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าเขามองว่าวิชาการพวกนี้เมื่อวันที่เด็กโตและค้นหาความรู้ได้แล้วอะเมื่อเด็กเขาเลือกที่อยากจะรู้อะไรอะ
เขาจะไปค้นเองอืม
เขาจะไปค้นหาเองแล้วแล้วมันจะยิ่งทรงประสิทธิภาพเลยเพราะเขารู้จักตัวตนเขาแล้วแล้วเขารู้ว่าเขาจะต้องไปหาความรู้อะไรเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่ต้องรีบยัดการเรียนที่เป็นหลักวิชาการ เยอะจนเกินไปแต่แต่ในไอเดียเขาใช่ว่ามันจะมีอยู่บ้างในตอนเริ่มคือเพื่อให้แต่ละวันแบบมันมีคล้ายๆว่ามันมีพื้นฐานด้วยเช่นวันนี้เราเริ่มด้วยเลขเบาๆสักสมมติครึ่งชั่วโมงเกมที่เราเล่นต่อไปในแต่ละวันบางทีมันก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้หรืออาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเลขบ้างก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องมานั่งเรียนบวกลบเลขอะไรแบบเนี้ยแต่แต่จะมีอยู่แต่ยังคือยังมีอยู่นะไม่ได้ฟรีสไตล์แบบไปซะหมดเลยอ่าประมาณนั้นแต่สัดส่วนน้อยเห็นไหมฮะสัดส่วนน้อยมาก
แต่ต้องมีบ้างเหรอคะ อืม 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 อ่า ก็คือมีธีมว่างั้นเถอะ
มีธีม
มีธีมหน่อย ซึ่งถ้าในตารางของเราเนี่ยเราก็อาจจะจัดธีมได้
อืม
แต่อีกหนึ่งอย่างที่ป้อรู้สึกปิ๊งขึ้นมาเลย พอได้ research ของ Montessori และได้ฟังของ
อืม
Waldorf เนี่ย รู้สึกว่าสถานที่เนี่ยสำคัญ
อืม
คือมันต้องเป็นสภาพแวดล้อมที่ลูกจะอยากเล่น อยากค้นคว้า อยากค้นหา อยากสนุก เพราะฉะนั้นตอนนี้ป้อนนึกกลับไปที่ห้องของเรา มันเต็มไปหมดเลย
อืม
มันแบบ มันของเล่นเยอะไปหมดเลย แล้วเราเริ่มเห็นลูก ลูกสตรองของเราเนี่ย ที่เขาแบบ อันนี้ยังไม่จบเลยไปอันนี้ต่อ
ใช่
ซึ่งพอเปรียบเทียบกับที่โรงเรียนอ่ะ มันจะโล่งๆ แล้วเราจะแอบเห็นว่าครูอ่ะเขาไม่ได้สั่งหรอกว่าให้ลูกเราทำอันนี้ แต่เขาหยิบไอ้สิ่งที่เขาอยากให้เด็กทำอะ มาวางวางวางไว้ใกล้ๆ และอย่างอื่นเหมือนเก็บไม่ให้เห็น เริ่มรู้สึกเห็นภาพว่าพอเราทำตาราง แล้วมันอาจจะต้องมีห้องห้องนึงที่เป็นห้อง
อืม อืม
ไว้แบบเรียนและเล่นกับลูกเลย เพื่อแบบเหมือนจัดกระทำบางอย่าง ไม่ได้บังคับแต่ยั่วให้ลูกเขาแบบสมมุติเราอยากให้ลูกเล่นเพลโดกับเราในธีมของภูเขาไฟสมมุตินะ
อืม
เราก็จะได้แบบทำว่างๆ แล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับภูเขาไฟ <laughs> มีอะไรว่างๆไว้แหละ แล้วพอเขาถามเราก็ค่อย โยงกลับมา
อืม
อันเนี้ยก็จะเป็นแนวทางที่เราคิดว่าเราน่าจะทำกัน
ใช่ๆเพราะอย่างของ Waldorf ก็มีพูดถึงในเรื่องนี้เหมือนกันว่าเรื่องสภาพแวดล้อมครับว่าคืออะไรที่มันเยอะจนเกินไปมันเป็นการกรอบความคิดสร้างสรรค์ของเด็กด้วย
ค่ะ
คือมันทำให้เขาแบบเหมือนแทนที่เขาจะสามารถจินตนาการต่อยอดไปแล้วมันมีอะไรให้เล่นเต็มไปหมดเลยมันไม่ได้จินตนาการอะไรเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็เหมือนเด็กเขาก็ไม่ได้โตมาในตามธรรมชาติของเขานั่นแหละประมาณนั้นครับเพราะว่า Waldorf เนี่ยจะเน้นเรื่องของการโตแบบธรรมชาติมากๆเลยอะ
อืม
และอีกหนึ่งที่สำคัญที่เขาบอกไว้เลยนะ Waldorf เนี่ยครูผู้ใหญ่หรือพ่อแม่เนี่ยนะครับต้องมีพฤติกรรมเป็นตัวอย่างที่ดี นะครับ ในการพูดและการกระทำโดยเฉพาะเด็ก ศูนย์ถึงเจ็ด ปี หมายความว่าเพราะเราเราคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติของเขา
อืม อ่า
เด็กเด็กโตมายังไงมันสะท้อนถึงถึงพ่อแม่ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาคิดดีๆครับ เราเนี่ยแหละคือองค์ประกอบหนึ่งที่ที่เราต้องคือเอ้ยเราจะไปสั่งลูกเรียนอย่างงู้นอย่างเงี้ยไม่ได้ บางทีเราเรียนรู้กับลูกเราก็ต้องลงไปเรียนรู้ด้วยเป็นเพื่อนเขาไปอะไรแบบเนี้ยเราต้องแสดงออกในแบบที่เราอยากให้เขาเรียนรู้แล้วได้จากเราด้วย ก็ต้องหันกลับมามองตัวเองคือที่พูดเนี่ยเออต้องเริ่มทบทวนแล้วว่าจะจัดตัวเองด้วยเมื่อกี้คุณแม่พูดถึงสภาพแวดล้อม แล้วตัวเราที่จะกลายเป็นครูให้ลูกอ่ะมันต้องปรับตัวยังไงเวลาเราเข้ามาสู่ในคลาสรูมนี้
อืม ใช่
เราจะยังพูดจาแบบเดิมไหมเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ฟ่อนว่าไม่ได้ในคลาสรูมนะฟ่อนว่ามันควรจะอยู่ในชีวิตประจำวันเลย
เออ
เพราะว่าลูกก็คือเรียนรู้จาก
ใช่
จากพ่อและแม่และคนรอบข้าง เหมือนเราอยากให้ลูกเรามีระเบียบเรียบร้อย เราก็ต้องมีความ <laughs> มีระเบียบเรียบร้อยตามลูก
ใช่
ตัดกลับไปตอนนี้ห้องคือรกมากลูก
ฟังดูง่ายแต่มันมันไม่ง่ายเลยครับไอ้เรื่องเหล่านี้มันไม่มีอะไรง่ายเลย
อ่า ใช่คือ
แม้กระทั่งเนี่ย Waldorf บอกว่าอย่าให้ลูกดูทีวีครับเพราะทีวีมันกรอบความคิดสร้างสรรค์ซึ่งไอ้แนวคิดบางอย่างในอดีตอ่ะมันมันก็ยากมากในปัจจุบันเพราะอย่างที่บอกฮะยุคนั้นทีวีจะมีสักกี่เครื่องที่แบบมันอาจจะอยู่แค่บางห้องแต่ในยุคนี้โอ้โหจอมันอยู่ทุกที่มันก็จะแบบโอ้โหบางอย่างมันยาก
แต่อันเนี้ยขอค้านนะ คือคือครอบครัวเราเดี๋ยวจัดตารางคงเป็นแนวแบบเทมแบบ
อ่า
contemporary แบบเป็นแนวปรับให้กับปัจจุบันอะเพราะว่าเราก็ทำรายการทีวีแล้วเราก็มองเราก็ดูคอนเทนต์ในทีวีเยอะ
อืม
เรารู้สึกว่าปัจจุบันอะคอนเทนต์ในทีวีอะไม่ได้แย่
อืม
แต่ต้องใช้ให้ถูกใช้ให้พอเหมาะ คือเหมือนแบบอย่างเพลงอย่างเงี้ย เพลงที่เป็นแบบถ้าภาษาเราก็มิวสิกวิดีโอเนาะ <laughs> ถ้าภาษาลูกก็คลิป คลิปเนี่ยคลิปเพลงต่างๆอ่ะมันทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
ใช่
แต่ปริมาณให้มันพอเหมาะ หรือแบบจังหวะให้มันพอดี อย่างเช่นแบบล่าสุดเลยที่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสตองคือไปอ่านเจอมาไม่เกี่ยวกับ Waldorf กับ
อืม
Montessori เขาบอกว่าเด็กดูทีวีได้ แต่ไม่ควรให้ดูไปแล้วทำอย่างอื่นไป ซึ่งตอนนี้บางทีสตองจะชอบชอบกินไปดูไป เขาก็บอกว่าเอ้ยให้เราเปลี่ยนนะเป็นเหมือนกินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วไปดูทีวีด้วยกัน เพื่อให้ลูกของเรารู้ว่าโอเคฉันต้องกินตอนนี้ฉันกำลังกินนะ แล้วค่อยไปดูทีวีด้วยกัน มันก็จะให้ลูกเขาได้จดจ่อกับการกิน แล้วพอดูก็จะได้จดจ่อกับการดู ไม่ได้แบบทำอะไรหลายอย่างไปในเวลาเดียวกัน มันอาจจะทำกระตุ้นให้เกิดแบบเด็กเป็น hyper หรืออะไรได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบสภาพแวดล้อมที่เดี๋ยวเราจะต้องมาจัดกัน คลิปนี้เนี่ยมีหลายเรื่องมากเลยแต่หลักๆคลิปนี้คือเรามาคุย
อืม ถึง
ว่าเราจะจัดตารางเรียนตารางสอนให้ลูก
อืม
โดยอ้างอิงจาก Waldorf และ Montessori ค่ะ
ครับซึ่งอย่างที่บอกที่คุยมาทั้งหมดสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องเลือกนะครับ เราต้องเลือกใช้คือเราคงไม่สามารถที่จะเลือก Waldorf หรือ Montessori อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ และจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับ มันก็ยังมีแนวทางบางอย่างที่อาจจะมาจากเราเองหรือค่รับของบ้านแต่ละคนนะครับ
ใช
อย่างคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าไอ้สอง สองแนวคิดเนี้ยเขามีหลักคิดประมาณไหนนะครับ แล้วก็ลองเลือกหยิบเลือกใช้แล้วมาปรับกันนะครับ ต่อไปมันก็อาจจะกลายเป็นแนวคิด
อืม
Family Journey ก็ได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นของเราเองนะครับ
อ่ะ <laughs> ไม่มันเป็นแนวคิดของแต่ละครอบครัวได้เลยค่ะ
เออ ใช่ครับได้เลยใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเขาเรียกว่าซ้ายหรือขวาจัด
ใช
บางทีเราหาจุดสมดุลตรงกลางฮะที่ทุกๆคนในบ้านจะแฮปปี้ด้วย
่ แล้วก็
แบบนี้ได้ไหมฮะ
ก็น่าจะประมาณนั้นนะคะเรามีตั้งเจ็ดวันต่อสัปดาห์หนึ่งวันมีตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า สมมติสมมติวอลดอฟ วอลดอฟบอกไม่ให้ลูกดูทีวีอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งลูกเราสมมตินะไม่ดูทีวีเลย แล้วเขาไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต เพื่อนได้ดูทีวีละอะไรต่างๆ มันมันอาจจะไปทำลายอะไรบางอย่าง คือมันจะไม่มีอะไรที่ที่สุดอะครับ สุดท้ายก็ต้องหาความเป็นกลางที่แบบว่าเด็กๆเขาจะเติบโตไปได้อย่างมีความสุขและมีคุณภาพใช่
อืม ที่เหมาะสมกับแต่ละครอบครัวละกันน่าจะใช้คำนี้
เนี่ยเราพยายามหา
ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาทำตาราง
อืม
ตารางเรียนตารางสอน แต่ไม่ใช่ตารางแบบของที่โรงเรียนนะ ที่จะมีแบบแปดชั่วโมง เพราะว่าลูกในวัยเด็กอ่ะ เขาสมาธิไม่เยอะมันก็จะเป็นแค่เหมือน
อ่า
main idea ว่าอย่างน้อยวันเนี้ย mission ของฉันลูกจะต้องได้สนุกกับฉันช่วงนี้
ยังไงทำอะไร
เรื่องนี้อะไรประมาณนี้
ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ลองดูว่าสิ่งที่เราพูดมานะครับสองแนวคิดนะครับ Waldorf กับ Montessori เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ลองดูว่าแต่ละบ้านจะเอาไปเลือกใช้อย่างไรก็ลองดูครับ ส่วนของพวกเรานะครับก็จะลองเอาแนวคิดนี้นะครับไปทำตารางสอนลูกดูครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามมาในคลิปคลิปหน้านะครับว่ามันจะออกเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้พวกเราไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และคราวนี้คอมเมนต์ได้ด้วย อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ